ดีครับ
สวัสดีครับพี่น้องชาวไทย
สวัสดีครับวัยรุ่น
ว่าไงวัยรุ่น
สวัสดีครับ
สวัสดีครับวัยรุ่น
เสียงพี่อินอย่างได้อะ
ไม่
พี่พี่ฟางหายไปนานมากเลย
มันเหมือน
จร
เฮ้
ิง
สวัสดีวัยรุ่น
ยหนูชอบตรงนี้อ่ะพี่เอิร์ธ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยได้มาเล่น เดี๋ยวนี้
อ๋อพี่เอิร์ธหนูชอบตรงนี้อ่ะ
แค่ศูนย์ ติดงานเยอะเกินไป
ช่วยพี่ด้วย ลงไม่ได้
เอ้า
เรียบร้อย
เออไปติดอย่างนั้นได้ไง
เอาเตาแก๊สออกแล้วเอาเตาแก๊สออก
ออกแล้ว
สามสิบแล้วยังเข้าไม่ได้เลยอ๋อเฮ้ย
อุ้ยใครเปิดราคาผู้ใดเกิดราคาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวออกก่อน
พี่เอง
โอ้โหเสียงเปลี่ยนไปมากมาก
เยอะมากเดี๋ยวนะเดี๋ยว
ตรงนี้เป็นห้องนอนที่แบบว่า modern อะ
ห้องนอนสไตล์ modern
เลย
modern modern อะไรแบบนั้น อยากจะบอกว่าทีวีตรงนี้
นี่ตรงนี้อะพี่
ที่ระหว่างที่เราวิ่งมาเราเจอโรงอาหารสองที่เลยอะวิ่งมา
คือโคตรใหญ่ จริงเหรอ
โอ้โห
อันนั้นคือดวงดี
เออ เรามาไว้ทั้งสองที่เลยอะเราจะวิ่งไปเก็บให้นะตอนเช้าอะ
ดวง มาก
ได้เลยเขาฟาง
ได้พี่
จะบอกว่าตอนเนี้ย บ้านเราอ่ะ เหมือนเหมือนเหมือนแบบคฤหาสน์เพราะใหญ่มาก
จะบิน
อืมความจริงก็ไม่ได้เป็นว่า
ใหญ่มาก
รอไป
คฤหาสน์หรอก
แต่ว่าอยู่ได้หลายคนแบบนี้คือใหญ่
อุ้ยลืมกินอาหารลืมกินอาหารโอ้ my god
จอยาว
กินด่วนออง
ทีวีจอยาวตอนนี้คือทีวีจอยาวไม่ใช่ทีวีจอใหญ่แล้วทีวียาว
แม่งดูทีวีดูหนัง ดูซีรีส์
ว้าว
ยาวกี่เมตรพี่
ยาวแปดเมตร
ไม่รู้กะไม่ถูกเหมือนกัน
พี่อินหลบ
อยากอยากรู้
อะไรอ๋อ
ตอนนี้คืออยากจะออกวิ่งไปเก็บของมาก
ต้นข้าวต้นข้าวต้นข้าว get ละ get ละเพื่อนเพื่อนเพื่อนโอเค get get อีโมจิและรู้แล้วรู้แล้วรู้แล้วหมายความว่าไงอะนะ
มันมามันมามันมา
คืออะไรอ่ะ พี่ไม่เข้าใจ
มันมา
พี่พี่เอิร์ธพี่เอิร์ธอย่าหาดูอย่าหาดูอย่าหาดู อย่าหาดู
ไม่รู้ก็ละ
เป็นเรื่องที่ใสมากมากมากใช่ไหมพี่อิน
ช่วยด้วย
ใช่
แล้ว
กาวาซื้อนาย
ใช่
นี่มาดูแล้วมาดูแล้ว
มองตาก็รู้ใจ
ตรงนี้คือจะบอกว่า พี่จัดที่นั่งให้พวกเราเรียบร้อย
หนูลั่นเสียงกรีดพี่ฟางอ่ะ
เอา เก็บ
พี่ได้ทำการจัดโซนให้พวกเรานั่งดูทีวีจอยาวกันเยอะๆแล้วนะ
ด้วยเรากดฮิวไม่ได้
นี่
อ้าว
นี่เหรอ
กินอาหารได้ปะ
บักพี่บัก
ด้วย
สงสารเพื่อนอ่ะ
เอิร์ธเอิร์ธเอิร์ธ
ฮิวไม่ได้
ว่า
ฮิวไม่ได้
ไออยู่ในเซิร์ฟวีเหรอ
ขอเมลอนหน่อยเมลอน
ไม่ได้เซิร์ฟวีเซิร์ฟปกติแต่เต็ม
ไม่ เซิร์ฟเต็มพี่เซิร์ฟเต็ม
รู้แล้ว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 
เดี๋ยวนะ
ตอนนี้คือคน
เพื่อนหนูยังเข้าไม่ได้เลย
เหมือนคนทั้งเซิร์ฟอยู่ในบ้านเราอะ
สวัสดีค่ะยินสวัสดีค่ะยินดีไม่ต้อนรับ
จริงไหม
ไอเล่นเซิร์ฟอ่ะ
ดีใจ
เดี๋ยวใครขโมยไฟ
โอ้ยเซิร์ฟ ตอนเนี้ยคนทั้งเซิร์ฟอยู่ในบ้านเรา ทุกคนคิดเห็นไงบ้างว่าคนทั้งเซิร์ฟอยู่ในบ้านเรา
เดี๋ยวใครขโมยไฟ
ใครใครมันลากมาใครมันลากมา
เออคนเกือบทุก คนเกือบทั้งเซิร์ฟอยู่ในบ้านเราอ่ะ
ใช่ไหมพี่เห็นด้วย
พนักงานอีเกีย
ใช่ใช่คนเกือบ
เซิร์ฟระเบิดหรือเปล่า
บ้านเรา
มีคนคุยดิสไม่ได้โอเค
บ้านพวกเราทุกคนตอนนี้แล้วใครกดเป่าอ๋อเบิร์ด
เขาปิดอะไร เขาผิดอะไร
อุ้ยอุ้ยมันเข้ามาอุ้ยมันเข้ามาเดี๋ยว
เดี๋ยวมันมาไง มันมาไง มันมาไง
ทุกคนเข้าห้องครัวห้องครัวห้องครัวคือที่ปลอดภัย
ที่นี่ปลอดภัย
ลบ ลบ
โดยเฉพาะตรงนี้ที่ไม่ปลอดภัยอะเดี๋ยวเอาเดี๋ยวเอาตู้เย็นบังบังไว้ก่อน
อู้ ห้องครัวปลอดภัย
ตู้เย็นบัง
ตู้เย็น
มาก
ห้องครัวปลอดภัยเป็นห้องครัวเอ๊ะ
เอาเอา พี่เอาตู้เย็นบัง
พี่พี่ฟางดึงออกทำไมดึงออกทำไม
เร็วเข้ามาเร็วด้านในห้องครัวปลอดภัยนะ
ในในห้องครัวปลอดภัยนะ
นาน
ปลอดภัยแบบหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์
เหมือนหล่อครับ
ใครรอวะ
เอาแล้วตรงนู้นนะ
ใคร
ไอพีมันพูดไม่ต้องไปสนใจหรอกไอพีมันพูดไอพีมันพูด
แต่เอาลงปะ
โอ้ย
พี่เอิญ
เพิ่งแหลก
เฮ้ยเพื่อนมาเพื่อนมา
ขอย้ำว่า ขอย้ำว่า
เซิร์ฟเองก็ยัง
เอิร์ธเอิร์ธเข้าได้ไหมเอิร์ธเข้าได้ไหม
เซิร์ฟ เซิร์ฟเองก็ยังเต็มเหมือนเดิมสินะ
ใช่
ได้ไหมเอิร์ธเข้ามาเข้ามา
เข้าแล้วเข้าแล้ว อยากจะบอกว่าไม่ได้ชื่อเอิญชื่อเอิร์ธ <laughs> อยากจะร้องไห้
แก้ให้เดี๋ยวหนูแก้ให้
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่ค่ะ
ไม่เป็น ไม่ไม่พี่พี่เขาชื่อเอิญพี่เขาชื่อเอิญฟังไว้นะ
แง
ไม่จริงพี่ไม่จริง
อย่าแกล้ง อย่าแกล้งนอน
ไม่ไม่ใช่ความจะมิ่งไม่ใช่ความจะ
อ้าว
นอนไม่ผิดนะ
มิ่ง
ทำไมภูมิเข้าได้อะทุกคนทำไมภูมิเข้าได้อะ
มันอาจจะมีคนออกไปก็ได้นะพี่เพื่อนหนูก็จอย
มีคนออกพอดี
มีคนเลือกเองแล้วว่า
ได้
อ่ะเอิญเรียกมาหน่อยเอิญเรียกหน่อย
เรียกแล้วจ้า
เพื่อนหนูก็อยู่นะนี่
แม่จ๋าช่วยหนูด้วยหนูกินกล้วยอยู่บนราคาตกลงมาให้ยามองอีทุกคนก็ไม่หายเดี๋ยวนี้จะออกไป
เยี่ยม
ไปรายการไปรายการเดอะแรปเปอร์เหอะ
เห็นด้วย
ไม่ไป แต่ไม่เก่ง
เดี๋ยวจะผลักพนักงานให้ไม่ต้องห่วง
ไม่เก่งแล้วไม่เก่ง
แล้วเรื่องบ้านเองอยู่บนบ้านเองอยู่บนชั้นปะทุกคน
ไม่ใช่ไม่อยู่บนชั้นอยู่ด้านล่างพื้น
ไม่อยู่บนพื้น อยู่บนพื้นตอนแรกอีเกียก็บุกและอีเกียก็บุกอีก
เยี่ยม
ฮะอยู่ในนรกฮะอยู่ในนรก
ฮะ
ใช่อยู่ในนรกพี่
โอ้
เอ้า
อ๋อไม่นะไอเอิร์ธอุเอิร์ธอุ้มเจอพนักงานหน้าหน้ากลม ไม่
เต็มเลยอ่ะ คือเข้าใจอยู่แหละว่าคนทั้งเซิร์ฟมันมากองกันอยู่ตรงนี้
ใครเป็นคนทำอ่า ช่วยด้วย
คนทั้งเซิร์ฟมากอง
เฮ้ยจะจะ
แล้วแบบ
อะไร
ปิดทำไม
อะไร อะไร
เฮ้ยเฮ้ยมีคนมีคนอยากขอติดตามนี้
ออกแหละ
อะไรอะไร
ทั้งคนทั้ง เอส ซี พี โอ้แม่มันเข้ามาแล้ว
ไม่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 เข้ามาได้ไง
มันจะยังไงก่อน
มันเข้ามาไม่
เฮ้ยใครดึงใครดึง
ใครดึงกระสุนเลย ไม่ อย่าตายนะทุกคน อย่าตายนะ
หลังตาไปบ้าน
กูมาแล้วทุกคน
อย่าตาย
ไปบ้าน
กู
นะ
ข้างๆครับรออะไรไปบ้านข้างๆ
มาแล้ว เข้าบ้านยังไงอ่ะเข้าบ้านยังไง
อ้า อ้า เอือ
ทุกคนเข้าบ้านยังไง
ไปบ้านข้างๆด่วน
ตายแล้ว
อย่าเข้าเลยพี่อย่าเพิ่งเข้าเลย
เข้าบ้านยังไง
ด้านในเยอะกว่าด้านนอกอีกเอาตรงปะอ้าวอ้าวฟัง
พี่เข้ามาแล้วไม่มี เอ้ยเอิร์ธเห็นเอิร์ธอยู่เอิร์ธเอิร์ธ
ฟัง
เยี่ยงแง
มาหาภูมิเอิร์ธ
อ้า
เอิร์ธระวังตัวเล็กๆเอิร์ธระวังตัวเล็ก
พี่โวยวายหนักมากทีมีโวยหนักมาก
อ้าวเอ้ยอันนี้อัดคลิปอยู่เหรออันนี้อัดคลิปอยู่เหรอเนี่ยถามจริง
โวยวายจริง เออ อัดอยู่
อาทิตย์พี่
ไม่รู้อะไรเลย
เรียกหน่อยพี่เรียกหน่อยพี่เรียกหน่อย
เรียกแล้วเรียกแล้ว
แป๊บนึงแป๊บนึงโอ้
เรียกหาใครก็ได้
เอส ซีพีสิบกว่าตัวลงพี่
โอเคพี่เห็นแล้วพี่
ไม่ฉันจะตายอีกแล้ว
ทั้งเซิร์ฟพี่ไม่ใช่ว่าสิบตัวพี่
อ่ะ อ่ะ
ทั้งเซิร์ฟตรงเนี้ย
โอเคพี่ตายละ
ทั้งเซิร์ฟ
โอเคโอเคพี่ตายละ
โอ้ยตรงนี้ตรงนี้
แนะนำ mark บ้านแนะนำ mark
เรียกอะไรดิเรียกใหม่หน่อย
เรียกเรียกเรียกได้ได้ได้สัญญาว่าจะเรียกเรียกอยู่
ช่วยด้วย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 ใครกันเป็น
คลิปนี้ว่าโวยวายหนักมากนึกว่าเล่นแบบผี
จริงยิ่งกว่าเล่นแบบผีก็
ลาก่อน
เออต่อไปเราอาจจะไปร่วมชะตากรรมเล่นแบบผีก็ได้นะพี่หนูมีแบบผีอยู่
อ้าไม่เอาแล้ว
เดี๋ยวแล้ว
อยากพาไปเล่น map Specter นะเป็น map ผีเป็น map ล่าท้าผี
จริงเหรอ
อืมพี่
เรียกหน่อย
พี่รู้สึกว่าพี่รู้สึกว่าตั้งแต่อยู่ใน stream ครั้งนั้นพี่ก็จะไม่อยากเล่น Mimic อีกเลย แล้วก็ไม่อยากจะเล่น
Mimic มันน่ากลัวแล้วตอนนี้ เอส ซี พี จะฆ่าหนูช่วยหนูด้วยหนูกินกล้วยอยู่บนหลังคา
เรียกหน่อยเรียกหน่อยพี่
ใจเย็นทุกคนทุกคนใจเย็นฉันวิ่งมาเก็บอาหาร
เรียกเลยพี่เรียกเลยพี่
ไม่ได้
มันตามมาแล้ว
เออ
เรียกแล้วเร็วเรียกแล้วมาดิ
เรามาจะก็นี้เลย
เออรุ่มอยู่ไกลจากเองมากเลยว่ะเพื่อน
ตั้ง waypoint ไว้แล้วแล้วฉันก็มาวิ่ง
ไกลมากเลยเหรอไม่เอารีบมาสิ
มันมาอีกคนแล้วมันมาอีกคนแล้ว
ไอ้เกียไอ้เกียไอ้เกีย
ช่วยด้วย
ไม่ ตอนนี้ทุกคนเหมือนโวยวายกันว่าทุกคนอยู่ไหนเป็นไรไหมพี่เรียกอยู่
อย่าตามมาอย่าตามมาหิวมี
ตามมามาหาพี่แล้ว
เอิร์ธเอิร์ธภูมิมาหาแล้วเพื่อนแล้วก็เจอ เอส ซี พี ไม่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 
ตามมาตามมาเดี๋ยวเรารับ
เท้า
เรารับนายเองเพื่อนเรารับนายเองเราอยู่นี่อ้า
มาแล้วเอิร์ธมาแล้วเอิร์ธมาแล้ว เอ ส ซี พี โอ
อะไรแต่เช้า
ตายแล้วช่วยด้วย
เขาตายแล้ว
เรียก โอเคพี่ ส่งส่งหนูหนูรับต่อเอง
โอเค โอ้ยสิบวันเอ้ยพี่ยามาเฮ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเก็บอาหารไปให้
<laughs> อีกแล้วอ่ะ
เราอุ้ยตรงโรงอาหารไม่มี เอส ซี พี เลยอะไป
อ้าทำไมทุกคนต้องเข้าเจอใจผิดว่าพี่ชื่อเอิญนะ
กูเกิดมาเจอพี่ยามาม่าเลยอะ
มันเรื่องปกตินะเอิร์ธ
เจ็บปวดแสนสาหัส
คือไม่ได้เล่นกับเอิร์ธนานมากจนนานขนาดที่ว่า
วัดเดนานี้วัดเดนานี้
ช่วยด้วย Help me
เออก็จริงก็จริงนะไม่ได้เล่นกับเอิร์ธนานจนจะเรียกว่าเอิร์นแล้วสวัสดีเอิร์น
อย่าเรียกเราว่าเอิญขอร้อง
เข้าใจไหมอ่ะคือแบบ
เช้าเร็วๆเถอะ
ช่วยด้วย
ไม่เล่นกัน
เช้า
Help
เฮ้ยใคร
เร็วๆเช้าเร็วๆ
วันนึงใครใครไปใครไปถึงบ้านแล้วบ้างคนเรียกหน่อยดิ
ไม่มีพี่ไม่มี
ถึงแล้ว ตามมา
โอเค
อย่าอย่าอย่าเพิ่งไปปะ
อ้าว มันมันมีคนบอกบ้านหนูสวยนะ
ไม่ไปหรอก
เออ เฮ้ยทุกคน
บ้านสวยแค่ไหนก็ไม่ไปหรอก
เฮ้ยเฮ้ยตรงนี้รอด ตรงนี้รอด มาเร็ว มาเร็วตามมา
นี่มานี่
พี่ฟางพี่ฟางมาเร็วๆ
มาเร็วมา
เอ้ยกดเรียกหน่อยกดเรียกหน่อยไม่ไม่เดี๋ยวเราหาที่ตั้งแคมป์ของเราได้นะเรื่องจริงอะเรียกเลยเรียกเลย
โรงอาหารตรงนี้ปลอดภัย
ไม่ไม่ไม่พี่ถึงแล้ว
ไม่ที่นี่ ที่นี่บ้านบ้านอยู่ได้
เรียกหน่อยเรียกเลย
อยู่ได้
เรียกแล้วพี่
เรียกแล้ว เรียกแล้ว มาเร็ว มาเร็ว มาเร็ว
เร็วไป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 เร็ว
ทุกคนเรียกแล้ว
พี่ฟางพี่ฟางมา
กำลังไปโหเรียกเรียกพร้อมกันสองคนเก็บอาหารไปฝากด้วยนะ
เร็วเร็วเร็วมาหลบ
ได้พี่ เฮ้ยพี่มันเข้าได้
ชะฮะ เขา
มันจะเข้าได้
เขาได้เหรอ
ไม่คือเมื่อกี้แม่
เร็วๆหนูรอหนูรอ
แม่แม่มันมีตัวเข้าไปแล้วหนึ่งตัวนะตอนที่ภูมิตายอ่ะ
จริงเหรอ
ได้พี่พี่ฟางมาเร็วๆหนูจะต้นไม้ปิด
ใช่ เอ้ยเตรียมทางเข้าให้พี่ด้วย
ได้พี่ได้ได้ได้
ได้เลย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 
ไม่มีปัญหาพี่ไม่มีปัญหา
กำลังวิ่งรีบวิ่งไปอยู่
หากมาว่า
โอเคเช้าแล้ว
โอเค ไปอย่างนี้ว่ะ
เช้าแล้ว
เออ
Finally อ่าอาหารทุกคน
โอ้โห ทุกคนลองมาดูประชากรด้านล่าง
แป๊บนึงนะ
โอเคพี่
มาดูเอส ซี พี ด้านล่าง
นะทุกคนคิดอ่ะเฮ้ยทุกคนถามเลยดิถ้าแบบว่าเมื่อคืนเป็นคืนที่เดือดนะใช่ไหมแล้วถ้าแบบตอนเช้าเป็นเช้าหมอกอีกอะ
เออ
โอ้โห วายวอด
ไม่มีวันรอดอ่ะพี่
โอ้ไม่ต้องถามอ่ะตาย
วายวอด
เรียกแล้วพี่เฮ้ยทุกคนอย่าอย่าลืม
อ่ะ
mark บ้าน mark บ้าน mark บ้าน
ได้ได้ได้จะ
เป็นอะไรที่สำคัญมาก
mark เดี๋ยวนี้จะ mark เดี๋ยวนี้ครับ
อะไรวะเรา ก็ตาย
ฮัลโหลพี่
กำลัง กำลังดูหน้า เอส ซี พี อยู่แป๊บนึง
คือแบบกิ๊บคลิปเนี้ยคลิปเนี้ยทุกคนกรุณาลดเสียงหูฟัง
ไอ้มิววิ่งมาเก็บอาหาร
พอมีงานคุณจะหูแตก
กระทืบกระทืบมันเลยกระทืบมันเลยกระทืบกระทืบ
ได้เขาเห็นด้วยขอกระทืบเออเออ
กระทืบ
กรุณาลดเสียงหูฟัง
ฮัลโหลพีน
คือคุณจากหูแตกนั่นเองนะฮะ
หวัดดี
ไม่มีอะไรไม่มีอะไรไม่มีอะไร
หวัดด
หวัด
ี
หวัดดีปลาทูเอิร์ธ
หวัดดีปลาทูเอิร์ธโอเคหวัดดีแมวพี่ยามาม่า
เฮ้ยเราเรา
เอ๊ะอะไรไม่เนี่ยแบบอีอ่ะมีถามอยู่วันนั้นนะเนี่ย
พี่เอิร์ธ หนู หนูเห็นหนูเห็นอ่าหนูเห็นอีเกียเต้น TikTok อยู่
แล้วบ้านอยู่ไหนอะบ้านอยู่ไหนวะ
นี่พี่
นี่ไง ด้านบนอ่ะเห็นปะ
อันนี้
อ่ะพี่พี่ตามหนูมา
อันนี้คือบ้านเราเหรอ
ใช่
ใช่แล้วก็ขึ้นแบบนี้เลย
แล้วเมื่อกี้ภูมิไปอยู่บ้านใครมาที่มีเอิร์ธอยู่ด้วยอะ
นี่แหละ
ไม่รู้
อ๋อ นั่นก็บ้านเรา
ไม่รู้
นี่บ้านเราหลังที่สองไง
บ้านเก่า
โอ้บ้านสวยมากเนี่ยเดี๋ยวช่วยทำลายให้
เฮ้ยอย่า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 
ไอ้พี่ไม่
หา
no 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 no
รู้ได้
no way
หกเก้า
แล้วทำไมแล้วทำไมทำไมไม้เป็นอย่างเงี้ย
ไปมามา
ได้พี่ได้พี่ฟ้างอยู่ไหนเดี๋ยวหนูไปช่วยเก็บ
อ๋อโอเค
ได้ได้ได้เดี๋ยวไปช่วยเก็บเหมือนกัน
โอเคเจอแล้วหวัดดีเพื่อน
เสียงใครถามจริงเสียงใคร เอ เอส เอ็ม อาร์ อยู่
นั่นดิ
ไม่รู้เหมือนกัน
เข้าฟ่างเรากำลังไปนะรอแป๊บนึง
ตรงนี้อาหารยังคงหลงเหลืออยู่ไหม
จะได้ไปช่วยขน
โอเคทุกคนเดี๋ยวพี่ช่วยพังทางขึ้นนะ
อย่า ทำไมเรียกพี่เอิญอีกแล้วอ่ะ
เสียงใคร เอสเอ็มอาร์ เนี่ย
ใครเอสมา
มันยังมีอาหารที่ไม่ได้เก็บอยู่ไหม
ใครเอฟเอ็มอาร์วะ
อร่อยเหรอ
อยากรู้จริงๆ
ใครทำ บอกมา
เพื่อนเพื่อนเพื่อนหนูมาแล้วนะพี่
มาแล้วเหรอ
ใช่ชื่อ
ว่า
โรส underscore ชานิดาภาแล้วก็ชื่อเล่นชื่อเก้าร้อย วาย
พี่อยากจะบอกว่าพี่เห็นตั้งนานแล้วนะ คนเนี้ย
ใช่ผมเห็นนานแล้ว
ใช่
แป๊บอย่ามานะเพื่อนเราไปพี่ฟ้างอยู่ไหนอ่ะ
ใครเอนะมาวะ
บอกมาเดี๋ยวนี้ซะเสียงเหมือนพี่อินเลย
ใช่น่าจะใช่ใช่เลยแหละ
พี่อินเหรอ ถ้าพี่อินทำนะ รู้ไหมว่าพวกเรากำลังเครียดแค้นอยู่
โอเคเดี๋ยวไปเอามาทำอีกคน
พี่อินค่ะ พี่ภูมิหนูจะหนูจะพูดอะไรให้ฟังก็คือ พี่อินเข้าบ้านไม่ได้
ทำไมอ่ะ
บ้านล็อก
ตอนนี้
พวกเราเหมือนแค้นเนาะใช่ไหม
แล้วประเด็นคือ แล้วประเด็นคือแบตเหลือหนึ่งนั่นนะ
นั่นแหละประเด็น
แบบใครตอนไหนอ่ะ
แบตพี่อิน
พี่อิน
อือฮึ
โอ๊ยใครเอเอได้มา
จะจะวิ่งกลับไปเก็บแบตเตอรี่
อะไรเจ๊ปลาทูหนูมาแล้วทันไหมเจ๊อะไรวะเนี่ย
ทันจะทันใจแมวน้อย
ปาทูเอิร์ธคือใครวะ
ฉันนี่แหละ
ก็ฉัน
เฮ้ยเห็นเอส
ก็พี่เอิร์ธอะไร
ซีเต้นอยู่ข้างในเดี๋ยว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 เห็น เอส
เฮ้ยปาทูได้ไง เอ้ยปาปาทูได้ไงว่า
ซี พีเต้น TikTok อยู่
ปาทูได้ไงว่าแตงกวาดองดีกว่านะ
ใช่ไหม ใช่เต้นอยู่สองตัว
เฮ้ยแกปลาทูดีกว่าแตงกวาดองเว้ย
พี่เอิร์ธ พี่เอิร์ธมาดูดิ เอส ซี พี เต้น TikTok อยู่ตรง อยู่อยู่บ้านเก่าอ่ะ
อ๋อได้ได้ได้พี่จะไปดูอยู่นี้แหละ
เอาเอาออกมา
ไหนไหนไหนพี่ขอดูหน่อย
จะจะอยู่บ้านนี้ต่อหรือจะไปอยู่บ้านนู้น
สับ
บ้านนู้น
ขนของมาอยู่บ้านนู้น
เออใช่ เนี่ยเนี่ยเมื่อกี้พี่มาบ้านเก่าเนี่ยแล้วคือพี่พี่จุกเนี่ย
เขาชอบสีม่วง
อ้าวสวัสดีเพื่อนนายเต้น
อะไรเนี่ยมันทำอะไร
TikTok อยู่เหรอ มีคนเต้น TikTok
ไปอยู่บ้านนู้นขนของไปอยู่บ้านเราจะเอาเรา
เอส ซี พี เต้น TikTok
พี่ขนของไปอยู่บ้านนู้นเลย
ไปเลยปะปะปะ
ภูมิต้องช่วยไหม
ต้อง
ไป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 ช่วยก็ได้พี่ฮัลโหลพี่อินใคร เอฟ เอ็ม อาร์ บอกมาเดี๋ยวนี้
พี่อินแน่เลยพี่อินไม่ยอมพูด
พี่
ต้นขี้มา
โอเคนี้พี่ขอเป็นที่นอนพี่นะพี่นอนแล้วเจอกัน
ไหนพี่ไหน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 โอ้ my god
ไม่ใครมันมาครับ
เขาจะกลับหัวเตียงให้
พี่เอิร์ธ
ได
อะไรเขา
้
เขาจะกลับหัวเตียงให้เธอ
เออเออ เอาเอา มาตรงไหนอะ มาไว้ตรงนี้เหรอกลางบ้านเหรอมันดูรกไปไหม
เขาผิดอะไร เขาจะกลับหัวเตียงให้หัวเตียงทางนั้นไม่สวย
เออสวยจะตายพอเอออยากนอนอ่ะง่วง
เขาไม่สวยเขาไม่สวย หลบ เขาจะได้เอาหัวเตียงวางสวยๆให้
เอสคิวมาก
เออหลบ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 
มันคือที่นอนอูใครห้ามมานอนลงไป
นี่ ทางทางนี้สวยกว่าอีกป่ะตั้งเยอะดูดิ
เราเป็นม่วงประเภทที่ว่าแบบว่าจะเออ ช่วยออกนะช่วยออกหน่อย
เดี๋ยวติดเดี๋ยวติดไฟให้ด้วย
ช่วยออกหน่อยฮะ ผมวางไฟไม่ได้ เดี๋ยว
อันนี้ห้องเอ้ยเราไปเราไปเราไปอันนี้ห้องนอนบูมเราไปเรา
ได้ งั้นเตียงเขาคือเตียง
นอนละ
อุ้ยเอาอาหารมาดิ
งั้นเดี๋ยวเขาไปเอาเตียงเขาก่อนก็ได้
โอเค
แป๊บนึงนะเดี๋ยวขอไปเอาขนมมากินแป๊บนึงเราแป๊บ
ทานอาหารเพิ่ม
ได้
พี่จะ เอ เอส เอ็ม ไอ อีกคนนึงไม่ได้นะ
พวกเราหิวจะตายแล้วนะ
เอ่อฟองออกหน่อยฟองออกหน่อย
ได้พี่ได้ อุ้ย บ้านเป็นรูบ้านเป็นรู
ไหน
โอ้ เดี๋ยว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 เอาอะไรมากัน
เอาเอาพี่ฟ้ามากันนี่แหละ
โอ๊ยแสบตาแสบตาแป๊บนึงรู้สึกแสบตาทำไมแสงไฟมันชักจ้าซะเหลือเกิน
เฮ้ยเราเราเราเอาทีวีอันนี้เถอะ
อยากจะบอกมาก
เออลุงของเออลุงของ เอ เอส เอ็ม อาร์ ไม่ได้แล้วเพราะพีมันหลอกกูพีมันเอาพีมันเอากล่องที่กินแล้วใส่ไว้ที่ชั้นขนม
เยี่ยม
รู้สึกว่าไฟข้างใน
แล้วมันก็หมดไปแล้ว
งั้นตรงนี้เป็นเป็นห้องนอนเขา
เยอะมากเลยอ่ะขอ
เราควรเอาไปติดตรงระเบียงอ่ะ
นะ งั้นตรงนี้เป็นห้องนอนเขานะ ใครจะมานอนด้วยก็ได้ มันมานอนแทนเขาก็ได้มานี่
ไอ้นี่ ขึ้นไม่ได้อ้าว
เอาเอาไฟเอาไฟออกมาติดข้างนอกบ้างก็ได้นะ
ได้
ใช่
มันแสงสว่างจ้ามาก
โอเคติดแล้วพี่
งั้นเดี๋ยว
ติดตรงไหนอ่ะ ติดตรงไหนอ่ะ
หาไม่เจออะไรต้น
ปิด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 ทางเข้าปิดทางเข้าเดี๋ยวนี้ปิดทางเข้า
ว้าว
ไม่ไม่ไม่พี่พี่ปิดตรงนี้ก่อนเถอะ
ฮะ
ดีนะไม่มีลูกรักชินชินมาเออ
นี่ เออ ลูกรักชินชินโคตรน่ากลัว เอาตรงปะ
พอ ห้องฟอกออกคือหน่อยไป
ขออาหารหน่อยนะคะ
ไม้เออต้นไม้มีประโยชน์แล้วนอกจากตกแต่งนะคะ
ไอ้ต้นไม้ต้นขี้เร็วๆ
<laughs>
ถ่ายเสร็จแล้ว
ไม่ ว่าใครเอามาวางไว้อย่าง
ด่วนๆต้นขี้
เฮ้ยมีน้องบอกให้วีดเอ้าใครมันไล่เนี่ยออกไปคืออะไรครับ
ไปออกไปอะไร
ใครได้ใครอ่ะ
เฮ้ยระวังด้านล่างด้านล่างลูกรักชินชินอยู่เยอะเลยเพื่อนระวัง
จริงเหรอ เขาไม่ดูนะ
เออ มันมันปีนขึ้นมาแล้วมันปีนขึ้นมาแล้วมันปีนมาแล้วอยู่ข้างหน้า
ไหนอะ ไหนวะ
เอา
ออกไปดิลองออกไปดิ
เอาเอาเอาของปิดก่อนได้ไหมเอาของ
เมื่อกี้มันปีนมา
ไม่มีไม่มีอะไรสักตัวออกมา
ปิดก่อนได้ไหม
เลยปิดเลยปิดเลยปิดเลยอย่าให้พี่เอิร์ธเข้ามาปิดเลยปิดเลยปิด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 อย่าให้พี่เอิร์ธเข้ามา
ดิ ไม่เป็นไร
อย่าแกล้งพี่เออดี
อยากจะบอกว่า เขามีห้องนอนด้านนอกจ้า
โอเคเอิร์ธเองไม่เห็น เอส ซีพี
ปิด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 
เหรอเพื่อน
ปิดแล้วพี่ปิดแล้วพี่
ปิดปิดอะไรได้ปิด
ปิดอะไรได้ปิด
อะ
ทุกคนมันมันมาแล้ว
ทุกคนเขารอดว่ะ พี่รอดอ่ะ บ้านปลอดภัย
ฮะ ไม่เป็นไรเพื่อนเดี๋ยวโอ้ยโอเคมันมาแล้ว
ลาก่อยจ้ะ เพราะเรามีห้องนอน
มันมาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้ว
บุยบุย
อย่า บุยบุยนะ
<laughs> บุยบุย
แล้วก็
ลาก่อนจ้า
พี่ที่นอนพี่พี่เอามาม่า
พี่เอิร์ธขึ้นมาไม่มีอาหารนะจ๊ะ
ไม่เป็นไร
ช่วยด้วย ทุกคนช่วยด้วยมีคนแย่งที่นอนรูมหยอกหยอก
อุ้ยอุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวมันขึ้นมามันขึ้นมาเดี๋ยว
เอ้ยทุกคนระวังนะตรงพี่มีรูเอ๊ะ
อุยตะ
อยากจะบอกมากว่า
มันมีรูตรงนี้
เขาปลอดภัย
ไม่มันมาแล้วมันเข้ามาในบ้านแล้ว เอส ซี พี เข้ามาในบ้านแล้ว
เอาออกเอาออกเอาออก
ทุกคนเขาปลอดภัย
ระวังตายนะ
มันมาอีกแล้ว
มันตกไปแล้วหนึ่ง
แล้วหนึ่งงั้นก็เข้ามาสิครับรออะไรล่ะครับ
ตกไปตกไปอีกหนึ่ง ขึ้นไปชั้นสามดีกว่า
ก็เข้ามาสิครับ
ช่วยด้วย
อ่าอ่าชั้นสามมีอีกทุกคนชั้นสามมีอีกระวัง
พี่ฟัง
ได้
ปิดปิดปิดหยุดหยุดหยุดมีไม้หนูมีไม้
ช่วยด้วย ไปแล้วจ้า
หนูมีไม้
พี่ไทยบอก
พี่พี่ภูมิ
อะไรพี่ตก
ลงมา
ไปบ้านหลังที่สามดีกว่า
ลงมาพี่ พี่จะไม่มีข้าวกินแล้วนะ
อะไรนะ
พี่จะไม่มีข้าวกินแล้วนะ
เอียงเอียง
เพื่อนพี่แบบ
พี่เข้าไม่ได้พี่พี่เข้าบ้านไม่ได้โอเคเข้าได้แล้วไหนอาหารอยู่ไหนเอามาซะ
ตรงนี้พี่ตรงเตียงนอนใครก็ไม่รู้
อ๋อ ไม่ใช่เตียงนอนพี่เอาดี
โอ้โห บ้านหลังที่สามก็ไม่ต่าง
อีเกียรอดผม
กระตุกมากอะคือตอนเนี้ยมีคนเต็มเลยอะ
อยากจะบอกว่าพี่รอดนะจ๊ะ
อ่ารอดก็ดีแล้ว
แล้วเออเอ็งหนีไปไหนแล้วอะ
หนีไปบ้านหลัง
เอ็งหนีไปไหนแล้ว
ก็รอดพี่เอิร์ธ
บ้านหลังที่สามไง ไม่ไม่รู้จริงเหรอว่าเรามีบ้านหลังที่สาม
ก็ผม
ไม่รู้
เพิ่งมามันจะรู้ได้ไงอะถามจริง
และและไอ้เพื่อนหนูก็ไม่ช่วยอะไรเลยนะตั้ง
มันไม่มีที่เราเลยใช่ปะ
คือเราต้องทำภารกิจตามหาพี่เอิร์ธแล้วไปพังบ้านพี่เอิร์ธไหมพี่
เขาบอกว่าพี่เอิร์ธมาทางนี้พี่เอิร์ธมาทางนี้สรุปคือพี่เอิร์ธจะไปอยู่บ้านไหนกันแน่ครับขอคำตอบ
ไปเลย
ไปไปไม่ได้สักหลังค่ะเพราะตอนนี้สับสนมาก
เฮ้ย บุกพี่บุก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 บ้านพี่เอิร์ธ
เดี๋ยวนะ
ไหนอะบ้านเอิร์ธอยู่ไหนอะ
อุ้ยแม่โทษ
อาพาไปหน่อยดิ
ใครก็ได้เอาไฟสีม่วงเข้ามาที่
ตรงนู้นพี่ตรงนู้นตรงนู้นหนูเห็นหนูเห็นสัญลักษณ์มันอยู่ตรงนู้นอะ
สวัสดี บ้านหลังที่สามอยู่นี่จ้า
อยู่ไหน
เอออยู่ไหนอะ
อยู่ข้างล่าง
แป๊บนึงนะเคนม้าชื่ออะไรนะเคนม้าชื่อในชีวิตจริงชื่อว่าอะไรนะ
อองปอง
เดี๋ยวเรียกถูก โอเค
อ้าวใครมันเปิดวะ
เราจะไปบุกบ้านพี่เอิร์ธพี่
ด้านล่างมี เอส ซี พี
ชิปแล
พี่ตามหนูมาพี่ตามหนูมา
้ว อืม
เลยไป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 เลย
อมอนอมอน
ลาก่อนจ้า
ทำไมเดินช้าจัง
บ๊ายบาย
ตุยแล้วพี่เอิร์ธตุยแล้ว
ไปค่ะ
นี่ไงบ้านพี่เอิร์ธพี่
ค่อยๆค่อยๆทยอยตายกันทีละคนนะ
พัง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 
เราจะเข้ายังไงเนี่ย
อ้าว เกิดมาเจอบ้านหลังที่สี่
พังพัง พังไปเลย
เกิดมาเจอบ้านอีกหลังหนึ่ง
พัง
ว้าว
สวัสดีเอิร์ธกลับมาแล้วเหรอ
ไม่พี่
ขอต้อนรับกลับ
โน ไม่มีกับข้าวแล้ว
เพราะฉะนั้นพี่พี่แอบบนตู้ดีสุดบนตู้แอบดีสุด
อืม ดีนะที่เรายังมีอาหารเหลือจากศพตัวเองครั้งที่แล้ว
พี่เอิร์ธกลับมาร่วมชะตากรรมซะ
พี่อยู่บ้านหลัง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 ที่สามอ่ะ
ไปเราเราไปบุกบ้านเอิร์ธกันต่อไปไปบุกบ้านเอิร์ธกัน
พี่เอิร์ธ เราไปบุกบ้านพี่เอิร์ธกัน
ทุกคนรู้เหรอ
ไปทำลายบ้านพี่เอิร์ธ
ไงวะ
เอ้ยเอ้ยระวังมีเอส
เอาหน่อย
ซี พีดักด้านล่างเออสามตัวเอิร์ธเปิดประตูบ้านเราเลย เอส ซี พี ไล่อุ้มมาสามตัว
เราไม่มีประตูบ้านนายต้องไต่บันไดขึ้นมา
เอ้ย เอ ส ซี พี อยู่ข้างหูสองสามตัว
เราไม่มีประตูบ้านฟังเราไว้
สกี้สกี้ได้สกี้
เฮ้ย อย่าอย่าเพิ่งร้องเพลงพี่ไม่รอดแล้วพี่จะไม่รอดละ
ไปแล้วค่ะไปแล้วค่ะหนูอยู่คนเดียวนะคะลาก่อน
ยาวโทวิโอจ้า
เราจะไปช่วย เราจะไปรับนายเองเพื่อนเราจะไปรับนาย
เฮ้ย เฮ้ยระวังด้านหน้า
ช่วยแล้วพี่ หนูช่วยเต็มที่แล้วพี่
เอส ซีพี
ตามมาเร็ว
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่เปิดพี่ไปหาไปทางเกาะเข้าแบบโอเคเจอแล้วเจอแล้ว
เฮ้ย
ตามมา ตามมา
เลือดเหลือห้าสิบ
ตามมา บอกให้ตามมา
พนักงานอีเกียทั้งเซิร์ฟอุ้ยเอือ
เออ
ตามมา
เอออยู่ อันนึงเดี๋ยวไปหาเอิร์ธแป๊บ
เนี่ยสบายใจเพราะว่าไม่มีใครมากวน
ปลอดภัยมากๆเอออย่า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 บอกขอร้องล่ะ
ตรงนี้ปลอดภัย
ตัดภาพมาที่พวกเราดิคือแบบเอส
โอเค
ซี พี ทั้งเซิร์ฟป่ะเนี่ยพี่มาอยู่รวมเดียว
ใช่ ยังไม่
มาอยู่รวมกัน
นี่ยังไม่ใช่บ้าน นี่คือทางขึ้นบ้าน
เขาบอกพี่เอิร์ธประเด็นเขาบอกพี่เอิร์ธหิวปากหน่อยคืออาหารเราก็จะตายอยู่แล้วเนี่ย
เขาเรียกอยู่
คือแบบไม่ไหวแล้วนะ
เฮ้ย เอส ซี พี เอส ซี พี ตามหลังมา
นี่คือบ้าน
สวัสดีครับ เอส ซี พี
โอ้ยผลักมันไป
ต้องการอะไรเหรอครับ
ผักอยู่ผักอยู่
ผลักมันไป
ผักอยู่
มาไม่ได้หรอกครับเพราะผมอยู่สูงกว่า
เอ้ยขออาหารหน่อยดิ
ได้ได้ได้ผักมันลงก่อนได้ไหมอะ
โอเค ตอนนี้คือเพื่อนหนูยึดบ้านไปแล้วอ่ะ
ผักผักผัก
แล้วไม่มาช่วยกันเลย
ให้มันตกให้มันตกทุกคนให้มันตกให้มันตกสวย
ออกไปเอามันออกไปเอามันออกไปโอเคเอิร์ธมา
มันตกละอันนี้
เอิร์ธเอามา เอิร์ธเอาให้ผมมาผมจะตายแล้ว
อันนี้ อันนี้ให้
อ่าโอเคเก็บแล้ว
โอ้โหพี่บ้านปลอดบ้านปลอดภัยมากเลย
อันนี้ให้ อันนี้ให้ อันนี้ให้
เอ้ยมันมันมีมันมีบ้านของน้องด้านล่างอยู่อะไอไอไอตี้เนี่ยไอตี้เนี่ยอ่าตี้เนี่ยด้านล่างนะ
เงียบเงียบเงียบ
เห็นแล้ว
ตี้ที่ชื่อว่าข้าว
จะสร้างบ้านเองของตัวเอง
ข้าวฟางมีอะ
มันมาอีกแล้วทุกคน
เออจะสร้างบ้านข้างบนนี้ของตัวเอง
ระวัง ระวัง
ไม่จัว เข้ามาจิ
เรียบร้อย แตก
นี่ไง
โอเค
พี่ยามาม่าใจเกเร
ว่าจะปรับปรุงบ้านซะหน่อย
พี่ยามาม่าใจเกเร
ว้าว
เพียมาม่าใจเกเรครับผม
ว้าว
บ้านเอาไปไว้ไหนของอ่ะ
ตอนนี้คืออยู่
โอ้ ใครก็ไม่รู้มาบังหน้า
ตอนนี้คืออยู่บ้านหลังแรกที่เราอยู่อ่ะ
ฉันกำลังปรับปรุงบ้าน
เอาไปพี่
อยู่ไหนกันเนี่ยอ้าว
อยู่บ้านหลังเก่าแค่เอามาปรับปรุงเฉย
อยู่บ้านเก่าอ่ะ
พี่เดินตามใครมาก็ไม่รู้
มาปรับปรุงบ้านอยู่
แป๊บนึงนะหาทางขึ้นแป๊บ
อยากเอออยากรู้ไหมล่ะเดินมานี่ดิ
ได้ หนูอยู่บ้านหนูอยู่บ้าน บนบนชั้นที่สูง
บ้านบ้านที่หลบ
พี่มาแล้วพี่มาแล้วพี่มาแล้ว
โอเค
อยู่บ้านหลังหลัง
ขึ้นไปข้างบนเลยเรา
หลังที่มีทีวีจอยาวอ่ะ
กลายเป็นบ้านหลัง
ทีวีจอยาวอ่ะ
ของไปให้แล้ว
อ่าอะไรเนี่ย อะไรนี่ อ่า แต่แค่ชอบดูแบบชายชายจับจิ้นกันเฉยๆ ใจเกเร
อ๋อ
ใจกิเลไม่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 ใช่แค่พี่อามาม่าคนเดียวนะพี่หนูด้วย
โอเค ใจเกเรคนออกไปจากดิสซะหยอกหยอก
ต้นข้าวด้วย
อ่า
ว้าว
อ่าโอเค
ฉันชอบดูวายฉันชอบ
อันนี้คือเรื่องจริง จะบิงพี่จับมือ
แล้วแต่เลยพี่ไม่เกี่ยวนะ
ฉันอยากวายไม่จริงไม่จริง
เราเราดูเราดูอนิเมะวายเรื่องอ่ะยาริชินบีอ่ะ
ฉันชอบดูชมรม คนถ่ายรูป
ถ่ายรูป ทุกคนเป็นอนิเมะที่ใสมากใช่ไหมพี่
ยังเป็นรอย
เออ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 
อยากจะบอกว่าตอนนี้อยู่บ้านหลังแรกเลยอะหลังที่เราอยู่ที่เนี่ย
ใช่ใช่ เอาไลท์จากเสาวายไปเลย
ใช่ใส่เกินไปเด็กดูได้
ให้ให้สกูดีเอ็นดีต้องมาแล้วล่ะ
ได้
บ้านคนหรือรูหนู
ไปไหน
บ้านคนสิพี่ยามาม่าตอบได้
ใครก็ได้ คือพี่เอิร์ธไม่ได้อยู่กับเราแล้ว คือเรายึดช่องพี่เอิร์ธไปแล้ว ใช่ไหมพี่
แต่เราอยู่ช่องพี่เอิร์ธ
เราพูดเสียงดังมาก
บ้าบอพี่อยู่นี่ พี่อยู่นี่เสมอมาดูดิ
อ๋อ เห็นเห็นอยู่อยู่นั่นเหรอ เดี๋ยวลองไปดูให้ ลง
ใช่
จบคลิปเลยไหมไม่ไหว
ไปดูดีกว่า
ใช่ไฮบี
แล้วอะ
น
ฟัง
เหนื่อยอะ
ี่บ้านเริ่มใหญ่แล้วขึ้นมาดูได้เนาะ
จบคลิปเลย
อ่ะแล้วไม่มีอาหารกันเลยเหรอทุกคนถามจริง
หนูมีพี่
โอ้
จะ
พี่มาหาหนูดิ
ยอยู่ในตัวฉันหมดเลยตอนนี้
จบคลิปเลยไหมอะปวดหัวแล้วอะ
แป๊บนึงนะ ทำไมบ้านมันคนเยอะจังบ้านโคตรเล็กแต่คนโคตรเยอะ
ใช่
ไป
จบคลิปเถอะเนาะ
เอาไปพี่
ไป
งั้นโอเคค่ะสำหรับคลิปนี้เนาะ
เอ้ยรีบจบ
ถ้าใครชอบก็อย่าลืม
เอิร์ธเอิร์ธรีบจบคลิปเลยพี่อามาม่าจะได้ไปดูหนังใจเกเรต่อ
ได้กดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe นะคะสำหรับวันนี้ก็ไปแล้ว สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ปวดหัวจะตาย
บุย